ด้ามโลหะครับ เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งในการแต่งกายให้มันดูดี มีสง่า แล้วต้องไม่เกิน2ด้าม ต้องเป็นด้ามโลหะนะครับ อย่าเอาด้ามพลาสติกมาเสียบ ครูบาอาจารย์บางคนไปขโมยของเด็กนักเรียนมาเสียบ ปากกาด้ามนี้มีคนซื้อให้ ไม่รู้ราคาว่า 20 บาท 200 บาท 2,000 บาท หรือ 20,000 บาท มันหาค่าไม่ได้ เพราะเขาแกะราคาออก ซื้อของให้ใครคุณต้องแกะราคาออกนะครับพี่น้อง รับของจากใครก็อย่าไปรู้ราคาในสิ่งที่เขาให้ เท่าใดนี่ เท่าใดนี่ บอกแน่เท่าใดนี่ อย่าไปรู้ราคาในสิ่งที่เขาให้ เป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะครับ ปากกาด้ามนี้จึงหาค่าไม่ได้ ถุงเท้า เล็กๆน้อยๆนะครับถุงเท้ามีปัญหาอยู่3อย่าง ประการแรกก็คือสีไม่เหมือนกัน คนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เวลาจะเป็นประธานในพิธีเห็นไหมเวลาท่านจะเป็นประธานท่านต้องมานั่งที่โซฟากางเกงก็เขินขึ้น เห็นถุงเท้าสีไม่เหมือนกันพรรคพวกก็แซวใช่ไหมถุงเท้าเจ้าสีก็ไม่คือกัน โอ้นั่นน่ะสิที่บ้านก็สีแบบนี้แหละ รีบออกจากบ้าน เสียหายนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันขาด นิ้วโป้งขาด นิ้วก้อยขาด มันอยู่ในรองเท้า โอ้ยไม่มีใครเห็นหรอกใช่ไหมโอกาสที่พวกจะไปทำบุญขึ้นวัดขึ้นศาลาต้องถอดรองเท้าไหม พอถอดรองเท้าเสร็จนิ้วโป้งก็โผล่นิ้วก้อยก็ขาด เสียหายนะครับ เล็กๆน้อยๆ ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ หลวม กองอยู่ที่ข้อเท้าเนี่ยกองเอาย่อเลย มีผู้อำนวยการโรงเรียนท่านหนึ่งอยู่ทางภาคอีสานบ้านเราเนี่ยแหละอีกแล้วนะครับภาคอีสานน่ะผอ.โรงเรียนเนี่ยนะ แกนิยามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงผิดพลาด ความจริงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงต้องยืนอยู่บนทางสายกลาง ยืนอยู่บนเลข5และก็ต้องนิยามทุกอิริยาบถของชีวิต ไม่ใช่เฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเดียวนะ แต่ผอ.ท่านนี้นิยามแต่เรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเดียว ยืนอยู่บนเลข1ขี้เหนียว ไม่ซื้อ ถ้าเลข9ก็ฟุ่มเฟือยจนเกินไปใช่ไหมแต่ผอ.ท่านนี้ยืนอยู่บนเลข1ครับเจออะไรไม่ซื้อไม่ซื้อแม้แต่เกงในก็ไม่ซื้อ48แล้ว วันหนึ่งเขาไปอบรมสัมมนาที่กรุงเทพครับไปพักกับเพื่อน48กับ48พักอยู่ด้วยกัน เพื่อนเห็นเกงในเพื่อนก็เป็นห่วงสุขภาพเพื่อนเนาะเพื่อนก็บอกว่าเปลี่ยนใหม่ซะเกงในอ่ะ แกก็บอกว่ามันยังไม่ทันขาด มันไม่ขาดแต่มันยืดแล้ว แกก็บอกงั้นผมจะแก้ไขแกไปเอาหนังสติ๊กมารัดเป็นหูกระต่าย ข้างนี้เป็นสีแดงข้างนี้เป็นสีเขียว มันอยู่ข้างในนะไปเห็นของเขาได้ยังไงล่ะ ระดับผู้อำนวยการโรงเรียนโอกาสที่ท่านจะมาเป็นประธานจุดธูปเทียนก้มลงกราบไฟส่องก้นเสื้อไหมเลิกขึ้นกางเกงรูดลงเห็นหูกระต่ายโผล่ครับพี่น้อง อับอายขายขี้หน้าเขามากนี่ต้องระวังนะ เสื้อกล้ามยังไงก็ไม่ใส่แล้วคนขี้เหนียวใช่ไหม พวงกุญแจก็ต้องระวัง ใครที่แต่งตัวใส่สูทผูกไทผูกหล่อมากเดินมาระยะ10 เมตรได้ยินเสียงกุญแจกลิ้งกลางกลิ้งกลางคุณเป็นได้แค่ภารโรงเปิดห้องเรียน กุญแจบ้านเก็บไว้ที่รถกุญแจรถเอามาเก็บไว้กับตัวอย่าเอามารวมกันเป็น10พวง มันดูไม่เหมาะสมนะครับพระเครื่องก็เหมือนกันอาราธนามาองค์เดียวก็พออย่าเยอะแล้วก็อย่ามาโชว์นอกเสื้อ แว่นตาครับพี่น้องแว่นตา ท่านใดที่มีปัญหาทางสายตา ถ้าท่านไม่สวมใส่แว่นตาผมแนะนำให้ท่านวางไว้ที่โต๊ะนะ อย่าเอามาใส่ไว้ที่หน้าผาก1 ชั่วโมงผ่านไปแว่นตากูอยู่ใส่นอแว่นตากูอยู่ใส่นอเป็นคนขี้ลืม พูดถึงคนขี้ลืมนึกถึงผู้อำนวยการโรงเรียนคนหนึ่งนะ เป็นคนขี้ลืม เช้าวันหนึ่งแต่งตัวหล่อมากเลยนะใส่สูทผูกไทอย่างดีเลยแต่ว่าลืมรูดซิปตัวเอง มาเจอเลขาหน้าห้องที่โรงเรียนเลขาหน้าห้องเห็นผอ.ลืมรูดซิปยอมไม่ได้ ขนจมูกแลบรังแคประที่บ่ายังพอให้อภัยใช่ไหมแต่นี่ลืมรูดซิปยอมไม่ได้ ครั้นจะทักตรงๆกลัวผอ.จะเสียหน้าต้องใช้วาทศิลป์หน่อยผอ.ขาเมื่อเช้าลืมปิดโรงรถที่บ้านหรือเปล่าคะ แกก็นึกถึงโรงรถที่บ้านแกนะโรงรถเหรอปิดแล้วไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา สักพักแกไปเข้าห้องน้ำจึงรู้ว่าแม่ที่เลขาทักเมื่อเช้าคือลืมรูดซิปนี่เอง มันใช้วาทศิลป์กับเราเราต้องใช้วาทศิลป์คืนมั่ง พอมาเจอเลขา นี่คุณระดา เมื่อเช้าว่าผอ.ลืมปิดโรงรถใช่ไหม ใช่ค่ะหนูพูดเองค่ะ แล้วเห็นรถ10 ล้ออยู่ในนั้นไหม อ๋อไม่เห็นหรอกค่ะเห็นแต่รถจักรยานค่ะ จักรยานยางแฟบอีกต่างหากนะคะ คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่นะครับ